ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ที่ผมจะออกไปใส่เบ็ดนะครับ นี่วันนี้ขุดไส้เดือนมาแล้วเมื่อกี้ เป็นไส้เดือนนะครับ ผมจะ เอาไปใส่ใกล้ๆจุดเดิมที่ใส่เมื่อวานครับ ใส่ต่อมา แต่วันนี้ผมจะเพิ่มเบ็ดจาก 40 เป็น 50 คันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัว เยอะไหมนะครับ ปลาจะกินดีไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับมาถึงหมายแล้ว ตรงนี้แหละที่เราจะใส่กัน นี่ ขนายาวไปนู่น แล้วก็จะเลี้ยวขวา ก็วนกลับมาทางนี้เหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยดีกว่า เย็นแล้วฝนจะตก เสียบเยอะ นี่ครับ เบ็ดคันแรกลงไปเลย มันหมาน วันนี้50 คันครับผม โอ้ลื่น น้ำเยอะจริงๆ เยอะไม่พอหอยเยอะด้วยครับตรงนี้ หอยจะกินเหยื่อหมดก่อน ที่2ครับ ไปต่อ ฝนจะตกแล้วครับ เอ้ย เหลืออีกหลายสิบอันอยู่ครับตอนนี้ ใส่ไปได้แค่ไม่ถึงครึ่งทางเลย ให้เดินน้อยๆ นี่ครับที่เราจะใส่ตรงนี้ค่อนข้างจะรกอะครับ มันเป็นนาหวานแล้วหญ้ามันขึ้นแบบ น้ำตรงนี้ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับตรงนี้ เป็นโคกหน่อยๆใส่ลึกก็ไม่ได้หอยเยอะ นี่ครับ จะไปทางโน้นต่อ ใส่เบ็ดด้วยมีเพลงให้ฟังด้วย ใส่ปุ๊บแม่ดีดเลย แจ็คพอต นั่น เห็นไหมครับ ใส่ปุ๊บดีดปั๊บเลย ปลาหมอ ใส่ปุ๊บกินปั๊บก็ใส่มาถึงอันสุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนออกไปกัน ว่าจะได้กี่แต้มกี่ตัวนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินย้อนไป เดี๋ยว ถ้าติดเดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะฟ้าเริ่มมืดแล้ว โอเคครับ นะครับเพื่อนๆนี่ตัวแรกมาแล้ว วางย้อนกลับ ปลาเข็งปลาหมอครับ โอ้กินดีจริงปลาหมอ นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วกันเนาะหนึ่งแต้มแล้วกัน ถือว่าเป็นเบิกเลิกมันๆนี่ โอเคครับ ขอปลดก่อนนะครับ เพื่อนแต้มที่สองมาแล้วครับ เป็นปลาช่อนนะ ไซส์ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่โอ้ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วกันฝนตกครับไปปล่อยมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกนะครับเพื่อนแต้มที่สามมาอีกแล้ว เป็นปลาหมอครับแต่ปลาหมอใหญ่นะไซส์ใหญ่นะโอ้ย ดู ปลาหมอ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดก่อนวันนี้คือมีแต่ปลาหมอแทะ <laughs> ปลาหมอสองปลาช่อนหนึ่ง โอ้ยไม่ค่อยหมานเลยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะมันมืดแล้วแหละมันเริ่มมืดแล้วดูบรรยากาศ เดี๋ยว ไม่ทันมายาม นี่ครับเพื่อนๆแต้มที่สี่มาแล้วระหว่างกลับ เบ็ดคันแรกเลยครับที่ปัก แถวแรกเลย เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน ไซส์โอเคอยู่ นี่ครับ นี่นะ โอเคสรุปว่า รอบนี้เราได้4ตัวนะครับ โอเคผมขอปลดก่อนแล้วกันเดี๋ยว เจอกันตอนมายาม ตอนกลางคืนนะครับโอเคครับผม ก็สวัสดีนะครับ ทักทายตอนค่ำๆนี่มายามเบ็ดนี่ครับ อันนี้มายามจากอันสุดท้ายไปนะ อันสุดท้ายมันอยู่ติดทางพอดีติดนะครับ ติดปลานิลครับ ปลานิลเยอะ นี่ครับแต้มแรกของกลางคืนนะ นี่ ปลดก่อนนะครับแต้มแรกและเงิน เมื่อเย็นได้4ตัวน้อยๆกลางคืนได้ปลานิลเลยตัวแรก โอเคครับเดี๋ยวปลดก่อน จืบนี่ดูครับไซส์สวยๆนี่ครับเพื่อนๆ แต้มที่2ของกลางคืนมาแล้ว ไม่แววว่าจะเป็นปลาดุกนะเด่นอย่างเงี้ย ดูครับ เดี๋ยว ปลดก่อนแล้วกัน เล่นนี้มันจะเป็นปลาดุกใช่จริงครับปลาดุก ใหญ่เลยครับ สวยมากโอ้โหปลาดุก ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับแต้มที่2หมานมากคืนนี้ปลาดุก โอเคครับ เดี๋ยวผม <coughs> ปลดก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ตื่นเต้นครับใหญ่มาก3 นิ้วได้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดก่อน นี่ครับแต้มที่3ครับเพื่อนๆ ถัดจากปลาดุกตะกี้แหละ ถัดมา เป็นปลาช่อนครับ นี่ครับปลาช่อน โอ้ ติด นี่ครับ ว้าว สวยนะครับ แต้มที่3แล้ว โอเคหมานอยู่นะตอนเย็นไม่ค่อยหมานแต่กลางคืนเริ่มหมานแล้วนะ แต้มที่3ครับปลาช่อนโอเค3ชนิดนิลดุกช่อนนะครับ โอเคผมขอปลดก่อนนะครับได้ยินเสียงแต่ไกล นี่ อันนี้ติดนะครับ ได้ยินเสียงแต่ไกลเลย แต้มที่4แล้วนะ อ้าวไหนปลาโอ้ยปลาดุกครับตัวใหญ่มาก โอ้ยไม้นี่ทำไมปลาดุก สวยจริงๆ ดูครับโอ้โห นี่ปลาดุกตัวที่2แล้วนะเนี่ย2 ใน 4ตัวที่ได้คืนนี้ ปลาดุกมีแต่ไซส์ใหญ่เลยครับ ดู โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วกัน ดูครับ เทียบให้เทียบไปดู แต้มที่4นะครับ ปลาดุก มันแต้มที่5เรามาแล้ว เอาในเบ็ดนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ดูว่าปลาอะไรนะ ดิ้นอย่างนี้ เป็นปลาดุกมั้ง ปลาช่อนครับ ช่อนไซส์ใหญ่เลย ดูครับสวยๆนี่ครับ แต้มที่5นะ แต้มที่5วันนี้ นี่ ไอช่อน โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วกัน เมื่อกี้โทรศัพท์ผมเปียกน้ำ ดู แต้มที่5แล้วครับมันๆนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแต้มที่6มาแล้ว ใส่ไปเริ่มเลยนี่พันกอ หญ้าเต็มเลย เดี๋ยวรื้อก่อนแล้วกันเนาะยกก่อน ไซส์สวยมาก ถอน ต้องถอน สิ่งนี้ต้องถอน นี่ครับ สายที่6ปลาช่อนสวยๆงามๆเลย โอเคคืนนี้มันจัดแล้วนี่ตัวใหญ่ นี่ครับแต้มที่6นะ โฟกัสหน่อยวะ โอเคครับเพื่อนๆครับไอ้แต้มที่6เนี่ยถอดไม่ได้ครับ มันกินปลาหมอ คือปลาหมอมาติดเบ็ดก่อนแหละ แล้วมันก็กลืนปลาหมอลงไปอีกทีนึงถอดไม่ได้เลยกินไปลึก ลึกเลยดูท้อง เดี๋ยวต้องเอาไปทั้งเบ็ดเลยครับโอ้โห ใหญ่มาก นี่ครับเพื่อนๆแต้มที่7มาแล้ว ปลาช่อนเห็นไหม เนี่ย ไซส์สวยๆเลยคือเด้อ แต้มที่7ที่7สวยงาม เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับ เห็นไหม ติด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  นี่ครับแต้มที่7ติดติดกันเลย อยากไอช่อนที่กินปลาหมอตะเกีย สวยๆโอเคครับแต้มที่7แล้วเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วกันนะ และแล้วก็มาถึงแต้มที่8จนได้ครับตัวที่8วันนี้ นี่ครับเห็นไหม โอ้พันกอข้าวกอหญ้าเต็มเลย อีกแล้วครับ อยู่ไหมเนี่ย ไม่เงียบจัง เดี๋ยวขอดึงก่อนนะครับ เพื่อนใจเย็นๆนะ เพราะว่าผมกลัวมันก็หลุดเหมือนกัน นี่ดึงมาทางกอหญ้าเนี่ย คิดว่าตัวใหญ่แม่ เห็นร้องสะอดโอย นี่ครับ นี่ โอเคแต้มที่8เลยใช่ไหม มาเลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะ ให้ดู ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ไซส์ก็สวยครับ แดดเดียวครับขณะนี้แดดเดียว โอเคครับขอปลดก่อนนะ ที่8แต้มที่9มาแล้ว ปลาช่อนครับ โอ้โหวันนี้ปลาช่อนไซส์ที่สวยมาก โอ้พันต้นไม้ใช่อันนี้น่าติดตั้งแต่เย็น เดี๋ยว มือเดียวด้วย ขอไปนะครับ ติดกิ่งไม้ ยกมาทางต้นไม้ อย่าหลุดนะอย่าหลุด นี่ครับ ไม่ ให้สวยเลย แต้มที่9ของคืนนี้นะ สวยมาก หมานจริงๆกินลึกไหมเนี่ยโอ้ไม่ลึกเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อน9แต้มแล้วครับพี่น้องหมาน โอเคครับเพื่อนๆสรุปว่า คืนนี้ ยามรอบแรกนะครับ ได้ไปที่9ตัวนะครับ9แต้มนะโหดู ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะ ดูอีกทีว่าจะมาดูอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขอกลับไปดูบอลไทยก่อน น่าจะแข่งไปแล้ว9แต้มครับหมานๆครับมีแต่ไซส์สวยๆ โอเคครับถ้ายังไงก็ถ้ากลางคืนผมมาอีกรอบจะถ่ายดู แต่ถ้าไม่ได้มาก็รอเช้าเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวติดตาม เช้านี้กันต่อไปโอเคครับกลับบ้านละ สวัสดีตอนเช้าครับ นี่ อากาศวันนี้ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวเรามากู้เบ็ดกันนะ ลองคันนี้ไปเลยมันจะเป็นคันสุดท้ายนะครับปกติ แต่มันจะอยู่ติดทางพอดี จะกู้อันแรกเลยตัวแรก ติดอยู่นะครับ ติดแล้วนะได้ปลานะเห็นดินอยู่ โห โอ้ปลาอะไรวะปลาดุกครับเดี๋ยว เอาปลดดีๆก่อน มันติด มันติดหญ้า นี่ครับ ดึงมา นี่ โอ้โหหมานแต่เช้าเลยนี่ครับ เป็นปลาดุก อุยนะครับ ปลาดุกบ้านเรานี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะ ใส่ แต้มแรกของเช้านี้ ปึ๊บ พี่น้องครับ นี่ครับเพื่อนๆ ติดอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วครับเช้านี้ สายสวยๆเลยโอ้สวยมาก ขอดึงออกก่อนนะครับ จะดึงยากนะ ติดอะไรไหมเดี๋ยวนะ ลดก่อน ติดอะไรเนี่ย อ๋อไม่ได้ติดอะไรแล้ว โอเค ครึ่งแล้ว นี่โอ้โหไซส์ สวยเลย นี่ครับ ตัวที่สองของเช้านี้ นี่ บิ๊ก นี่ครับหมานมาก เช้าที่สดใสดู โอเคครับขอปลดก่อนนะครับ มันๆครับ นี่ครับแต้มที่สามของเช้านี้มาแล้วตอนแรกคิดว่าไม่ติดนะครับ มันพันกอหญ้าอยู่คิดว่าหลุดไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนก่อนยก อันนี้ จะไปยก ดิ้นเฉยเลยครับ นี่ครับแต้มที่สามเป็นปลาช่อนนะ โอเคสามแต้มแล้วเช้านี้ นี่ดูครับ นี่ครับเพื่อนๆในที่สุดแต้มที่สี่ก็มานะครับเป็นปลาดุก ด้วยนะ นี่ดู แต้มที่สี่ครับปลาดุกไซส์สวยๆสีสวยๆเลย อุ้ยหนอ ยังเล่นกล้องอีกนี่ครับ แต้มที่สี่ สุดยอด แต้มที่ห้าก็มาครับเพื่อนๆเป็นปลาช่อนนะครับ อันนี้ในติดแต่เมื่อคืนหงอยๆนี่ ไม่เตี้ยง นี่ครับ ไซส์สวยๆมันหมานครับ ปลดก่อนเด้อ สรุปยอดเช้านี้นะครับเราได้ไปอีก5แต้มนะครับ ของเช้านะ ของเมื่อคืนเราได้ไป9แต้มนะครับ รวมเป็น14รวมเมื่อเย็นอีก4เป็น18นะครับนี่ครับสรุป ใส่เบ็ดรอบนี้ได้18แต้มครับ18ตัวนะ นี่ กับเบ็ด50คันก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับปลาไซส์สวยๆอยู่ปลาดุกหลายตัวอยู่ นี่ครับดูเก็บบรรยากาศยามเช้าให้ดูครับ เมื่อกี้แดดยังออกเลยตอนนี้ครึ้มอีกแล้ว โอเคนะครับ ครับผลสรุปปลาที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ พอได้ครับ โอเคครับงั้นผมขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่อง ใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากกันอีกครับ ขอบคุณครับผม